อ่า น้องไอด้ากำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังขุด
กำลังเตรียมหลุมปลูก มะเขือเปราะ <laughs> มะเขือเปราะ
โอ้โหแล้วหนูจะข้ามไปฝั่งนู้นได้ไงอ่ะ
<laughs>
หนูจะข้ามไปฝั่งนู้นได้ไงอ่ะ
อ่าขุดต่อไปเลยค่ะ ขุดต่อไปเลยค่ะ
เอ๊ะ
อ่า ใส่ลงไปในดินเลยค่ะ แล้วบีบค่ะ
ค่ะ
บีบแน่นๆค่ะ บีบแน่นๆ เอามือบีบแน่นๆเลย อ่า มะเขือเปราะนะคะ
นี่
อ่า
ต้นที่สองค่ะ
ค่ะ ต้นต่อไปค่ะ เด็กๆชอบเลยเล่นดินโคลน <laughs> สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ตรงข้างๆนี่ก็จะเป็นต้นแตงกวานะคะ แตงกวา บีบดินแน่นๆค่ะลูก นั่นแหละ เอาดินข้างๆเข้ามาด้วยค่ะ กวาดดินข้างๆเข้ามาค่ะ กวาดดินข้างๆเข้ามา
นี่เหรอคะ
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยจับต้นแน่นๆ อ่ะ เอาดินข้างๆกวาดเข้ามา ดินข้างๆกวาดเข้ามา อ่า ข้างๆเนี่ย ข้างๆเนี่ย กวาดเข้าไปเลยค่ะ ใช้มือเลย อือฮึ นั่นแหละ
ต่อไปหลุมที่สาม
ค่ะ
โอ้
<laughs> ระวังค่ะระวัง
จะตกบ่อทุกคนเลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปล้างอาบน้ำค่ะ <laughs> ปลูกผักก็จะมีเลอะหน่อยนะคะ เด็กๆ อันนั้นไม่ใช่ค่ะลูก อันนั้นไม่ใช่ค่ะ โยนทิ้งไปค่ะ อันนั้นมันต้นหญ้าค่ะ
อ่า
อ่า
คิดว่าใช่ เห็นวางอยู่กองด้วยกันนะ
<laughs> หยิบต้นใหญ่ๆก็ได้ค่ะ ต้นใหญ่ๆมีไหมคะ
เอาละ
เออ <laughs>
กอง
ผักสลัดนะคะ แปลงผักสลัดของเรา มีกวางตุ้ง มะเขือพวงค่ะ มีผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง แต่แปลงนี้รื้อทิ้งไปแล้ว เป็นแปลงกวางตุ้ง เดี๋ยวจะลงผักอย่างอื่นค่ะ แตงกวาค่ะ ปลูกถึงไหนแล้วคะ
ถึงนี้ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ น้องไอด้าปลูกมะเขือเปราะนะคะ โอ้ ชาวสวนมือก็จะเลอะหน่อยนะคะ มีความตั้งใจมาก เก่งมากค่ะ
นี่คือต้นมะเขือเปราะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะปลูกไว้ให้ปู่เอาไปแกงปลา แกงส้มแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน <laughs> ค่ะ โอเคปลูกเลยค่ะ
ทุกแกงเลย
<laughs> อืม เก่งมากเลยค่ะ ผักของเราจะเป็นผักปลอดสารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ จะไม่มีสารเคมีเลยค่ะ
ไม่มีสารพิษ
กินก็จะปลอดภัยปลอดภัย ไม่มีสารพิษเจือปนนะคะ อืม เราจะปลูกง่ายๆบ้านๆอย่างเงี้ยค่ะ จะมือจะเลอะดินโคลนนิดนึง
ไม่มีสารเคมี เพราะว่ามันเอามาจากเมล็ด
<laughs> อันนี้เพาะมาจากเมล็ดเลยนะคะ เป็นมะเขือที่มันแก่เหลืองสุกแล้วเราก็เอามา ตากแห้ง เอาเมล็ดมันไปตากแห้ง แล้วก็เอามาปลูกลงในดินค่ะ
ไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะ
เพาะขึ้นมาแล้วก็มาปลูกเป็นแปลงอย่างนี้นะคะ ปลูกเสร็จยังคะ จับมัน
ใกล้เสร็จแล้ว
ตั้งขึ้นตรงๆนะคะลูก อย่าให้มันล้ม
โอ้โอ้โอ้
<laughs>
อะไรอ่ะ
ทิ้งไปค่ะ รากต้นหญ้าแล้วมั้ง
เดี๋ยวกดตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ ไหนโชว์มือสิคะ โชว์มือสิคะ <laughs>
อืมอืม
อ่า เสร็จหรือยังคะ เอาดินโกยข้างๆเข้ามาค่ะ โกยดินข้างๆเข้ามาค่ะ
เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคะ
นี่จะเป็นแปลงผักของเรา
นะคะโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ
มีต้นฝรั่งด้วยนะคะ
อ้ำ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 
ห่อฝรั่งไว้
เดี๋ยวต้องรอให้มันเติบโตก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันนะคะ
<laughs>